กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Far Cry สามนะครับผม อาจจะได้เราต้องบุกฝ่าฝ่าดงแล้วครับลูกกระสุนปืนนี่ แต่ผมมีปืนกลอันนี้ครับผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะจะมีอะไรก็มาเถอะโอ้โหเห็นปืนเราเราก็ต้อง กลัว ครับ
I see now. Gotta bring the roof down.
เฮ้ยโอ้โหมีมือสไน เออ มาดิมาดิมาดิไหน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 โอ้ยปืนนี้ก็ดีนะครับมันดีมากเลยปืนเนี่ย ข้อดีของมันคือมันแรงครับแล้วมันก็ ยิงกระสุนเยอะด้วย <laughs> ไม่ต้องคอยเปลี่ยนกระสุนให้เสียเวลาผมไม่ชอบเปลี่ยนกระสุนเท่าไหร่ครับ เวลาเปลี่ยนกระสุนทีไรมักจะตุยทุกที มา เฮ้ยตึงนี่ มา อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่นี่ สองตัวเนาะ ไม่ใช่ตัวหนึ่งครับเป็นสองตัว เออยิงลมคมกริบ ยิงโคตรจะลมเลยเพราะฉะนั้นเอาปืนกลไปกินกันเถอะไอ้พวกเอง มีปัญหากับพี่หรอมีปัญหากับพี่หรอ ฮะ เห็นปืนกลผมแล้วมันก็ ต้องหนีกันหมดอะครับก็จะเข้าใจอะเนาะปืนเรามันแรงนี่ ไม่รู้แรงตรงไหนนะแต่ว่า อวยตัวเองไว้ก่อนว่าปืนมันแรง ปืนแรงครับแต่ว่าคนยิงกากเกินโอ้โหเฮ้ยทำไมต้องว่าตัวเองอย่างนั้น เราไม่ได้กากนะแค่เรายิงไม่ค่อยแม่น เฉยๆ อ่ะเอ้ยอะ
Let me try the compass.
เปิดขัน ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ มันต้องแบบนี้สิ การที่เราจะออกล่าสมบัติมันต้องแบบนี้สิ อ้าวหวัดดีเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ <laughs> หวัดดีเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนผมนะหวัดดีเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนผมคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ โอเค น่าจะอีกสักอันหนึ่ง น่าจะพอแล้วครับน่าจะเก็บได้เนาะ พอเราได้เดือนมาก็เอาไปอัปเกรดของในตัวครับ เราจะได้จุของอะไรได้มากขึ้นแต่ต้องดูก่อนว่าคืออะไร มันจะเป็นระเบิดครับ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอนะเดินทางต่อกันเลยตอนนี้ระเบิดเรามีแปดลูกครับส่วนใหญ่ระเบิดเราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ
Yeah, this is
ตามหลักแล้วระเบิดเราไม่ค่อยได้ใช้เลยครับไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยเลยอะ ใจเย็นนะครับใจเย็น
a dead end.
เหมือนเราจะต้อง
There's gotta be some way to activate it.
ดึงอันนี้ขึ้นมาเหรอ จริงด้วยครับ เปิด ฟื มันจะมีอะไรพังลงมาไหมเนี่ยจะมีอะไรพังลงมาไหม เอาเป็นทางลับครับเป็นทางลับ ทางลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปถ้ามีเรา ตราบใดที่ยังมีเราอยู่มันจะไม่ใช่ทางลับอีกต่อไป เพราะว่าเราคือนักสำรวจ เจสันนักสำรวจเอ้ยทางขวามันมีอะไรครับเมื่อกี้นี้อ๋อกำแพงเป็นรูเฉยๆครับไม่มีอะไร แหมก็แค่กำแพงเป็นรูทำเป็นตกใจดูครับไอตัวนี้มันยืนเฝ้าเราอยู่ตรงเนี้ย เหมือนจะเดินต้องเดินต่อไปนะครับ ไป กระโดด เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบทะลุ เกือบทะลุ ไหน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 อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เหมือนมีเสียงงูครับผมได้ยินอยู่ตรงไหนอ่ะเอ้า โอ้โหสีมันเขียว เขียวเข้ากับต้นไม้จริงๆ เขียวกับเข้ากับหญ้าเนาะ โคตรจะเนียนเลยเฮ้ยหมดยังหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับผม เก็บของก่อนค่อยๆหาเงินไปครับค่อยๆหาเงินไปเงินทองมันยิ่งหายากเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆหาครับ ไปเลย
Why do I get a bad feeling about this?
เออ มาแล้วมาแล้ว เหมือนจะเป็นลิฟต์สมัยก่อนครับ ใช้ช่วงใช้เชือกแล้วก็ใช้ไม้เนาะ ในการทำเป็นลิฟต์สมัยก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไต่บันไดขึ้นหรือว่าปีนบันไดขึ้น เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ไม่ไม่โอ้โหมันพังนะครับลิฟต์พังแล้วมันเก่าแล้วว่ะ โอ้ เจสันเป็นไรไหม โอ้ไม้ทับขา อืม เหมือนจะเดินทางต่อไปได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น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 เพื่อนใจเย็น ใจเย็นๆนะครับ
Well, not getting out that way.
โอเค มันจะเดินทางต่อไป เอ้างูอีกอะเอ้ย ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาดิ แน่จริงก็โผล่มา แล้วเราจะได้รู้กันว่าใครเป็นใคร เฮ้ย โอเค มันจะต้องเดินทางไป เข้าในนี้ต่อปะใช่จริงด้วยครับ
Wow.
ว้าว แล้วอยู่นี่ไฟมันติดเองนะ ผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างหน้าครับตัวอะไร ตัวอะไรไม่ต้องถามให้เสียเวลาผมรู้มันคือตัวอะไรครับนี่ ซัดมาเลยเออเออ ฮะ จะมาดักรอง่าพี่เหรอไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ตอนนี้เงินเราค่อยๆมีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับโอ้ถ้าเราเปิดหีบเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินเยอะมากเลยครับ เป็นการฟาร์มที่ดีนะ ถือว่าไม่แย่ครับ
Another piece of the compass.
ว้าว อะไรอีกอะ
This place is coming down.
เฮ้ยบ้าเอ้ยที่นี่มันพังลงครับเพราะว่ามันคือกับดักเนาะ คนที่เราจะเอาของนี้ออกไปจะต้อง ถูกไอ้พวกนี้พังทับแน่นอนเลย เจสันจะอยู่รอทำเพื่ออะไรไม่เคยเห็นมันหล่นทับลงมาหรอเห็นไหมเนี่ย ไปครับวิ่งเลยวิ่งเลยแล้วเมื่อกี้ติดบั๊กอะไรถือปืนล่องหนเหรอ วิ่งเลยครับวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลย จังหวะนี้แหละ โอเคตรงไปยาวๆได้อยู่ครับ มันจะต้องตรงไปสุดขอบทางนู้นเนาะแล้วก็กระโดดกระโดด ไปได้อยู่ เดินทางต่อไปเลยครับเดินทางต่อไปเลยเดินทางต่อไปเลยที่นี่กำลังจะพังแล้ว ที่นี่กำลังจะพังแล้วครับเฮ้ยเออ โอเควิ่งต่อเลยเหรอเจสันวิ่งต่อเลยเจสันวิ่งต่อเลยถึงทางออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอา
You put a tracker on me, didn't you?
สวัสดี คุณใส่ จี พี เอส ติดตามตัวฉันใช่ไหม
Your favorite pupil.
คุณเป็นลูกศิษย์คนโปรดของฉัน
Stay away from me.
อยู่ห่างจาก ฉัน
Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing?
โอ้คุณกำลังได้ช็อตตอนนี้ใช่ไหม
Hector! Apparently I'm no longer calling the shots, so uh, dismantle everything
เฮกเตอร์เห็นได้ชัดว่าฉันไม่ได้ตัดสินใจ อะไรอีกต่อไป
and
ดังนั้นรื้อทุก อย่าง
the Keith open from uh, gut to chest, yeah?
แล้วเผาแล้วฆ่าคีย์เหรอโอ้โหเผาคีย์
Wait! Hold on.
เดี๋ยวก่อนนั่น อะไรกันเพื่อน
What's that, mate?
You're calling the shots.
คุณกำลังเรียกช็อต เฮกเตอร์ข่าวดีเห็นได้ชัดว่าฉันได้รับกลับมารับผิดชอบแล้ว
Hector! Good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't thank Keith.
ใช่อย่าเสียใจ
So, any closer to finding me knife yet?
แล้วใกล้จะหามีดที่ฉันเจอได้ยัง
I'm almost there, I think.
เกือบจะถึง แล้วฉันคิดว่า
Almost there, sir.
What, are you serious?
คุณจริงจังไหมนี่
All right, almost there, sir.
เอา ล่ะเอาล่ะเกือบถึงแล้วครับท่าน
Go on, put the compass piece in.
ไปต่อ ใส่ชิ้นส่วนเข็มทิศเข้าไปเหรอ นี่ ครับเป็นชิ้นส่วนที่เราได้มา
All right then.
มันเป็นคีย์เป็นกุญแจสำคัญในการตามหา
I'll sod off then, shall I?
มีด
Keep safe.
ภารกิจต่อไปของผมนะครับอย่างที่คุณผมได้บอกคุณผู้ชมไว้นะครับในเมื่อวานว่า วันนี้ ผมจะมาบุกหมู่บ้านพวกมันให้เกลี้ยงเลยครับเอาให้ไม่เหลือเลย หมู่บ้านไหนใกล้ๆเราเราจะเอาให้หมดนะครับไอ้แถบบนๆนี่เนาะ เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้อะ เริ่มจาก ไล่จากฝั่งขวาไปก่อนไหมครับฝั่งขวาไล่ไปไล่ไปเนาะนี่ หมู่บ้านนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ let's go เดินทางมาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมหมู่บ้านแรกที่เราจะมาจัดการกัน ไหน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  ตรงนั้นมีมือสไนหนึ่งตัวครับ ฝั่งซ้ายอ่ะอุ้ยข้างหน้าภาคพื้นมีสามแล้วมือสไนอีกหนึ่ง ตรงนั้นมีมือสไนอีกหนึ่งอีกสองโอเค มือสไนเท่าที่ผมเห็นตอนนี้อยู่ที่ทั้งหมดสี่สี่ตนนะครับผมสี่ตัว <laughs> สี่คน โอเคเอาตัวนี้ก่อนเลย เสร็จแล้วก็ยิงไอ้ตัวนั้นต่อครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันถือปืนกลเนาะเท่าที่ผมเห็นน่ะ นั่นนะครับ เรียบร้อยร่วง ตอนนี้เราเหลือภาคพื้นอยู่อีกสี่ตัว เหมือนพวกมันจะรู้หรือเปล่าครับ ไม่นะ ผมจะหาทางอ้อมไปยิงเครื่องส่งสัญญาณครับเพราะว่าเครื่องส่งสัญญาณมันจะส่งสัญญาณเรียกพวกมันมาผมไม่อยากเจอสักเท่าไหร่อะครับ ค่อนข้างที่จะเปลืองงบสักนิดนึงครับ อุ้ยยิงไม่ทัน เวรกรรมเฮ้ยมันเห็นเราแน่นอนเลยเอ้าหมา ว้ายไอหมาเวนไอหมาเวนถอยไป อุ้ยงั้นก็ มาสิมาสิ ไหนไหนโผล่ออกมาโผล่ออกมาหมดยัง หมดยัง ไอตัวนั้นมันโผล่มาตรงนั้นนะครับ ผมว่าผมอ้อมฝั่งซ้ายแล้วไปจัดการมันได้นะผมคิดว่าผมว่าผมสามารถทำได้ เราสามารถทำได้ครับคุณผู้ชมครับ ปล่อยไอตัวนั้นไปตรงนั้นก่อนเราต้องจัดการพรรคพวกที่เหลือของมันให้หมด เอ้ามันยิงอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าไอ้ตัวข้างล่างก็น่าจะเสร็จผมอะ ถ้ามันยิงอะไรนะ จากกายตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยผมคิดว่า ยิง หรือว่าตัวบนก่อนเอาไงดี ตัวบนก็สำคัญนะเอาตัวบนก่อนครับ ไม่ทันละตัวล่างโอเค เดี๋ยวรอตัวนี้มาครับ ผมว่าผมน่าจัดการมันได้นะ นี่เนี่ย ตัวนี้แหละครับ นี่เนี่ยล่วง เหลือตัวระยะไกลๆเนาะ เฮ้ยมันเห็นเราได้ยังไงอ่ะเฮ้ย แอบออกจะเนียนขนาดนี้ พี่แอบออกจะเนียนขนาดนี้ เฮ้ยถึงขี่รถมาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ถึงขี่รถมาหาพี่ก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า เพราะว่าพี่มันโหด โหดหน้าเหี่ยวรู้จักปะโหดหน้าเหี่ยวรู้จักปะ เดี๋ยวตัววันนี้ เรียบร้อยล่วง หมดแล้วครับผม จริงๆผมก็ชอบบู๊นะครับแต่พอดีปืนที่ผมมีมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายอะครับ ผมชอบปืนที่ว่า รัวเร็วแรงแบบว่าชัวร์ๆเลยอะอย่างปืนเนี้ยผมชอบสไน แล้วก็ปืนกลนี้ครับที่ผมใช้เนี่ยเป็นหลักๆเลยเนาะ เป็นหัวใจหลักสำคัญในการที่เราจะพิชิตงานต่อไปเราได้ครับ ขออนุญาตเติมเลือด เก็บของ ในบ้านหลังนี้อะไรมีของอะไรบ้างปะ แต่ดูจากในแผนที่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะครับ ผมต้องเข้าไปในตู้ของแดงนี่เนาะผมเรียกว่าตู้ของแดงเพราะว่าประตูมันสีแดง แล้วมันก็มีของเลยครับในตู้เนี่ยนี่ เปิดกล่อง โอเคครับ จุดหมายปลายทางต่อไปของเรานะครับผม หมู่บ้าน หลังที่สอง เดี๋ยวดูกันครับมันยิงอะไรกัน มันก็ไม่มีอะไรนะ ขออนุญาตไปดูหมู่บ้านหลังที่สองก่อนนะครับ นี่ถัดจากหมู่บ้านนี้เลย ถึงหมู่บ้านที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขออนุญาตมาส่องก่อนเลยนะ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้คือหนึ่งตัวแน่นอนครับ แต่เหมือนผมจะเห็นเลเซอร์ snipe หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ นี่เนี่ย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  ตรงนี้ตัวหนึ่ง น่าจะยิงได้นะครับตัวไกลๆอย่างนั้นอะระยะอย่างนั้นผมว่าผมมั่นใจผมยิงได้แน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รอไอ้รถคันนี้ผ่านไปก่อนครับ ผมไม่อยากได้พรรคพวกมันมาสมทบอะเนาะ มันค่อนข้างที่จะเปลืองกระสุนครับ แล้วเราจะต้องไปซื้อกระสุน ให้เสียเงินโอ้โหไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมคิดว่า มา เรียบร้อยร่วงหนึ่ง มันเห็นครับมันรู้มันรู้ผมรู้พวกมันรู้ แต่ว่า ถึงจะรู้ มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะ ผมว่าผมน่ายิงไอ้ตัวนี้ได้นะไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องหาช่องยิงกันครับ มันติดต้นไม้อะ ติดต้นไม้ น่าจะยิงได้นะครับระยะตรงเนี้ย เรียบร้อย ร่วง Reloading Reloading มีพวกพวกมันมาทางซ้ายครับผมเห็นเมื่อกี้แบบ นั่นน่ะ นี่ไงครับ ข้างหน้า แล้วก็พรรคพวกมันตรงนั้นขี่รถมาเวรกรรมโอ้มันมาสมทบกันอีกแล้วอ่ะนี่แหละครับที่ผมไม่อยากจะสู้เท่าไหร่อ่ะ ซึ่งเงินในเกมมันก็มันหาได้ไม่ยากนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีฝีมือเพียงพอเนาะไปพนันครับ กับการแข่งขันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นแข่งรถแข่งเรือแข่งอะไรต่างๆนานาแต่ว่า มันต้อง ต้องเก่งจริงๆครับเพราะว่าเราต้องเอาเงินเราไปเดิมพันด้วย แต่ว่ามันก็คุ้มค่าครับมันได้ไวมากแป๊บเดียว เงินสี่ห้าพันนี่มันจิ๊บจ้อยอ่ะ พูดถึงนะพูดถึงแต่ผมไม่ทำ มา ยิงไอ้พวกหมาหมาก่อน เดี๋ยว นี่ มาสิมาสิมาสิ มา โอ้ยเจ็บโคตรเจ็บโคตรจะเจ็บสไนมันยิงผมครับเออ ขออนุญาตลงไปจัดการมันอยู่ข้างล่างก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาพวกเรา มาสิมาสิ ใจเย็นนะมือสไนอยู่นั่นเหรอ อุ้ย ขอสวนคืนขอสวนคืนขอสวนคืนเป็นไงอ่ะ ฮะ ว้าว เรียบร้อยไปแล้วครับผมโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะ reload แล้วครับตอนนี้ เติมเลือด จุดหมายปลายทางของเราจะเป็น อ๋อ นี่ครับทางขวาหมู่บ้านนี้ ถึงแล้วครับหมู่บ้านที่สามส่องก่อนเลย หมู่บ้านนี้มีกี่ตัวและมีตัวอะไรบ้างที่เราจะเผชิญหน้ากับมัน แต่ผมว่าผมน่าจะพร้อมนะครับเพราะปืนเราก็มีพร้อมตอนนี้ กะว่าจะเอาพวกปืนระบงระเบิดอะไรมาเงี้ยแต่ผมขอลอง เอาปืนพกมายิงเหรอมันก็ยังไงอยู่ครับปืนพกมันไม่ใช่แนวผมอะเนาะ มานั่งยิงทีละฉึกสองฉึกสามฉึกสี่ฉึกโอ้โหมันมันไม่ใช่อะครับมันไม่ใช่อะเนาะ โอ้ยเยอะ ฝั่งนี้เยอะจริง ยิงไอตัวซ้ายก่อนไหมอะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตรงนั้นมีหมา ผมว่าผมจัดการไอตัวนี้ก่อนเลยครับนี่นี่ตัวซ้ายเนี่ย จัดการตัวนี้ก่อนแล้วเราค่อย จัดการที่เหลือ ยิง ล่วงแล้วครับ มันรู้มันรู้ไอ้นี่ไอ้นี่มันเห็นไอ้นี่มันหูตาดี มันหูตาดีในขนาดนี้วะ เอ้ยมันปาระเบิดมาเช็คเหรอลบ ตูม อ่า ปาระเบิดมาเช็คเราแต่ก็ ไม่มีผลหรอกนะบอกได้คำเดียวไม่มีผล ผลงานไม่มีผลดีไม่ต้องเติม หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ นี่แน่ล่วง ไอตัวนั้นผมน่าใช้สไนยิงได้นะครับแค่สองตัวเอง จากการทีละตัว จากการอุ้ยไม่โดนได้ไง เออล่วง หมดแล้วครับผมว้าวแป๊บเดียวผมจัดการไปแล้วสามหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับลองคิดดูนะลองคิดดูเป็นไงล่ะ หมู่บ้านพวกนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคือตั้งแต่ต้นมาเราแทบไม่ทำเลยหมู่บ้านพวกเนี้ย มันจะค่อยๆเรียงลำดับความยากไปเรื่อยๆครับแล้วแต่หมู่บ้านเนาะยิ่งหมู่บ้านหลังๆก็ยิ่งลากยากขึ้นเรื่อยๆครับมันก็จะโหดมากขึ้นปริมาณคนก็จะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปครับไปหมู่บ้านตรงนี้กัน ตรงจุดที่เราจะไปนะครับผมคิดว่า นี่ เปิดเลยครับนี่ตรงนี้แล้วค่อยไปหมู่บ้านซ้ายเป็นแหล่งสุดท้ายครับผมแหล่งสุดท้ายและท้ายสุดเนาะ ไปกันเลยครับ เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่สี่สักทีโอ้โหใช้เวลานิดนึงครับ ผมว่าที่สูงตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะผมคิดไว้ เอ้ยขึ้นดิขึ้นดิอืม ขึ้นโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังขึ้นได้อยู่ครับ สำรวจตรงนี้มีตัวหนึ่ง ตรงนั้นตัวหนึ่ง ข้างล่างล่ะ ข้างล่างตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับหมดหรือยังหมดหรือยัง มันจะมีสามตัวจริงเหรอ ยิงไอตัวบนนี้ก่อนเลยครับ เกะกะ ขวางหูขวางตา ตัวซ้ายอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตจากการตัวนี้หรือตัวนู้นก่อนดีเอาตัวนี้ ยิงก่อนเลย แล้วก็ตัวนั้นครับรอ ล่วง หมดหรือยัง อ๋อยังไม่หมดครับยังไม่หมด สวัสดี เอา เอา อะไรอ่ะ เฮ้ย เหอบั๊กเหรอหรือว่าศัตรูยังไม่หมดครับเราอย่าประมาทในทางนี้ที่สุดครับ เอาเป็นว่า เราต้องหาทางลงไปสำรวจข้างล่างครับ ว่ามีมีคนของมันอยู่ในนั้นอีกไหม แต่ถ้ามีก็น่าจะโผล่ออกมาแล้วปะ ไม่ชัวร์นะครับผมไม่ชัวร์นะผมไม่ชัวร์ เอ้ มีเสียงรถครับ ผมได้ยินไกลๆ ขออนุญาตค่อยๆนะครับ นี่ครับ อย่าเข้ามาในนี้ ขอร้อง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ปล่อยฉันไปเถอะ ยิงไอ้นี่ก่อนเลย ไม่ให้มันเรียกเพื่อนมาได้ ค่อยๆสำรวจนะครับ ค่อยๆสำรวจ ในบ้านนี้ไม่มี ทางขวา ซ้าย ตรงนี้เหมือนจะไม่มีนะครับผม โอเค เป็นด้านทางด้านหลังเนาะ ตรงไหนวะเนี่ย อ่า นั่นไงครับ เห็นแล้ว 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 ไอหมอนี่ เพื่อนมึงตายหมดแล้วนะ ฮะ เพื่อนตายหมดแล้ว ยังไม่เห็นอีกเหรอ ถามจริง บลู บลู ชึกชึก นี่ เก็บกระสุนสไนด้วย หาทางเข้าบ้านแดงนี่ก่อน เพื่อเราต้องไปเก็บของเนาะ มันมีของข้างในบ้านนี้ครับ มันก็ดีอะ มา อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ มียา แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก ได้ตังค์อีก สองร้อยห้าสิบ ว้าว เป็นจุดฟาร์มที่ดีเอาเรื่องนะ ที่หมายต่อไปครับผมนี่ครับ ไปทางซ้ายนี่เนาะ อืม mark ไปเลยครับ นี่ครับ หมู่บ้านสุดท้าย ผมกะว่าจะขี่รถบุกฝ่าฝ่าดงเข้าไปเลยดีกว่า ดีกว่าเอาไปนั่งซุ่มยิงมันเสียเวลาครับ น่าเบื่อด้วยเนาะ แต่บวกในทางกลับกันมันก็อาจจะตายบ่อย <laughs> นี่ ขี่เข้าไปเลยครับ โอ้ยโอ้ย นี่ ฉันมาถึงแล้ว หวัดดีครับ ไหน ดูปืนกลพี่ซะก่อน หวัดดีน้องหมา เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เรียบร้อย ร่วงหนึ่ง อยู่ไหน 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 อยู่นี่หนึ่งตัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง ใจเย็นนะครับ ใจเย็น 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 ไหน ไหน ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง หมด ยิงสัญญาณเตือนภัยออก เฮ้ย มันเรียกเขาพวกมันแล้ว แต่ว่า ไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ มีคนมาไหมนี่ครับ สรุปมีคนมาจริงๆไหมเนี่ย ยิงอันนี้รอเลยก่อนไหม ปึ๊บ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  ไหนอะ ไม่มีอะ ไม่มีจริงๆนะครับ ไม่เห็นอะ สัญญาณเตือนภัยมันร้องไปแล้วนะ แล้วแผนที่ตรงนี้ก็ยังไม่ โอ้ มันมาทางเรือครับ มันมาทางเรือ อืม เออ ร่วงหนึ่ง โอ้ย โคตรเจ็บ เราเนี่ยครับ โคตรเจ็บ หิว หิว หิวแล้ว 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 ขออนุญาตหลบหลังนี้ก่อนครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผม หมด ว้าว หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เออ ก็ไม่เท่าไหร่อะนะครับ ไม่เท่าไหร่ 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 ถือว่ายังชิวๆอยู่ครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย มีปืนเหรอ ปืนใหม่ครับ ปืนใหม่ ปืนใหม่ นิว ถ้าเรายิ่งเคลียร์พวกนี้เยอะๆเนาะ เราก็จะได้ปลดล็อกปืนใหม่ๆบ้าง ซึ่งมันก็ดีครับ ผมชอบ ไปเลย มีของอะไรบ้างในนี้ครับผม ขอของหน่อย ขอกล่อง กล่อง กล่องครับ โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ